15 ข้อคิดที่ชอบที่ได้จากหนังสือ เปลี่ยนนิสัยให้สมอง ฝึกมองแบบเชอร์ล็อกโฮล์ม 1. ทุกการสังเกต ทุกการฝึกหัด และทุกข้อสรุปที่ได้จากข้อเท็จจริงง่ายๆ จะช่วยเสริมสร้างความสามารถของคุณในการใช้กลไกทางความคิดที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ทั้งยังช่วยวางรากฐานให้กับนิสัยการคิดแบบใหม่ ที่จะช่วยให้การสังเกตเช่นนั้นกลายเป็นนิสัยติดตัวคุณ 2. การใส่ใจและการอยู่กับปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งต่อการสังเกตโลก 3. เลือกเฉพาะสิ่งจำเป็นเข้าสมอง 4. อคติเป็นเรื่องที่ติดแน่น แต่ในว่าจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ อย่าด่วนสรุปทุกอย่างด้วยอคติ 5. แรงจูงใจเป็นสิ่งสำคัญ หากขาดแรงจูงใจการปฏิบัติงานก็จะท้อถอย 6. การมีใจจดจ่อไม่เพียงช่วยให้เรารับอะไรได้มากขึ้น จากสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ แต่ยังช่วยให้เรารู้สึกดีและมีความสุขยิ่งขึ้นด้วย 7. การเชื่อว่าคุณอาจมีความคิดสร้างสรรค์ได้เท่ากับคนที่เก่งที่สุด และเรียนรู้องค์ประกอบที่สำคัญของความคิดสร้างสรรค์ เป็นหัวใจของการพัฒนาความสามารถโดยรวมของคุณในการคิดตัดสินใจ 8. จินตนาการช่วยให้เราเห็นสิ่งที่น่าจะเป็น และสิ่งที่อาจจะเป็น แม้ว่าจะขาดหลักฐานที่มีน้ำหนักก็ตาม 9. เดินบ่อยๆ จะช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ หลังจากเดินคนเราจะแก้ปัญหาได้ดีขึ้น ยืนหยัดต่อสู้งานที่ยากได้นานขึ้น และมีแนวโน้มที่จะเห็นทางออกอันชาญฉลาดมากขึ้น 10. เปลี่ยนสถานที่บ่อยๆ เพราะสถานที่เดิมๆจะขัดขวางจินตนาการของเรา 11. ทำสมาธิ ฝึกจิตง่ายๆ เพื่อทำให้จิตใจปลอดโปร่ง 12. เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ แม้จะดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกับคุณมากเพียงใดก็ตาม 13. อย่ามองอะไรเพียงด้านเดียว 14. ไม่ว่าเราจะเชี่ยวชาญในบางเรื่องแค่ไหน เราก็สามารถลืมสิ่งที่ง่ายที่สุดได้ ถ้าเราทำงานต่างๆไปเรื่อยๆ อย่างไร้สติ 15. ต้องคิดก่อนจะตัดสินใครบางคน 16. หากเราคิดว่าตัวเองสามารถเรียนรู้ได้ เราก็จะได้เรียนรู้ และหากเราคิดว่าเราต้องล้มเหลวตามนั้น ขอบคุณครับ